จ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าวันนี้มาหาซื้อบุตรอีกแล้วนะ อันนี้คือฟูมินนะ ถ้าอยู่ที่โล่งๆมันจะไม่มีสีเลย แต่ถ้าอยู่ที่แจ้งเนี่ย เข็ดฟันเลยสี วัสดุปลูกไม่ได้มีอะไรเลยนะ มีเข่งมีเข่ง สวยงามมาก ยิ่งที่โล่งยิ่งดีอ่ะ โอ้ อันนี้มีตัวด่างด้วย ใส่เข่งจะให้หน่อดี ให้หน่อดีมากอะ ดีถึงดีมาก อันนี้เขาเรียกบุตรชมพู โอ้โห ชมพูนี่สวยจริงเลยเนาะ แล้วในเข่งนี้อะไรหรือเพิ่งรื้อหญ้าออก
เมื่อก่อนมันเป็นประกายดาวหมดเนี่ยครับแล้วก็ปล่อยมันตายครับ ตายแล้วตายหมดยากคุม
โอ้โห
ตอนนี้ก็เป็นโอกินาวาก็ตายหมดแล้ว
อ่ะช่วงนี้ ช่วงช่วงนี้ ช่วงนี้มันไอ้นี่เนาะ เมื่อวานแงะไข่ช้างอยู่
หนอนเยอะครับ
อืม สวยมาก สวยใจละลายเลยใส่เข่งออกหน่อดีมากเลย
หนอนกินใบหมดเลย
เออ
เออกินแล้ว
หนอนกินใบหมดเนาะ
ใช่ เนี่ยใบใหม่ก็ได้กิน ตาย ตอนกลับมาสวยงานเนี่ย
สวยจริง นานเนาะ เห็นไหมดูกอนะ บางคนบอกเลี้ยงใส่เข่งไม่ดีต้องเลี้ยงดินน้อยๆจะดี ถ้าเลี้ยงที่เยอะๆมันจะไม่สวยไม่จริงหรอก ที่ดินเยอะยิ่งดีอ่ะ ยิ่งงามยิ่งออกหน่อ แล้วเขาบอกลอกใบมันดีใช่ไหม นี่ลอกโคนออกลอกใบออกหมดเลยวันก่อนมีอยู่ต้นใหญ่อยู่ต้น
ก็ลอกไว้ถ้ามันต้องต้นโตๆดีครับ
จ้ะใหญ่แล้วยี่สิบใบ
ยกยอดได้เกินสิบห้าใบครับ
อ๋อ
สิบห้าใบก็ยกยอดได้แล้วสิบห้า
ก็ใหญ่อยู่ก็นั่งลอกใบอยู่เมื่อวานนี้
เคยแยกอันนี้ไหมครับเนี่ยอันนี้มันอย่างเงี้ยมันแยกได้ผมไม่เคย
ได้ แยกได้เลย แยกได้แล้ว
แยกคือหั่นแต่หน่อหรือหั่นชิ้นด้วยอะ
ปาดนี่เลยปาดเนี้ย พอถ้าเราเราไม่เราไม่เอาอันบนออกอันล่างมันก็ไม่แตก
ปาดเนื้อไปด้วยเหรอ
จ้ะ ตัดปาดแต่ข้ออะไรเนี่ย เนี่ย จึ๊บนี่เลยเนี่ย จึ๊บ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 ไล่ออกแล้วก็แตกใหม่
อืม
อันนี้ง่ายเป็นง่าย
แต่ก็จะฟื้นยากเหมือนกันนะเพราะใบมันใหญ่อะ
เลี้ยง ถ้าใบใหญ่ทำยาก แยกไม้ชอบแยกกอเล็กๆกันเนาะ ไม้เล็กอะสวยอยู่
อันนี้ผมตัดไป ฟูนบินนี่ก็มีนะเนี่ยต้นเล็กๆก็เต็มเลยครับ
เหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลงก่อนนะ